สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามากดมาดูเป็นครั้งแรกหรือเผลอกดเข้ามาก็อย่าลืมกด sub กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดทีมให้ เพื่อนๆดูนะครับ จัดทีมที่ดีที่สุดเป็น EP ที่ 2 นะครับ มาดูกันว่านักเตะที่ดีที่สุดของผมจะมีใครกันบ้างนะครับ ก็ มาลองไล่ดูกันเลยนะครับ แผนที่ผมใช้ก็คือแผนของเป๊ปนะครับ ที่ใช้แผนเป๊ปเพราะว่ามันน่าจะตำแหน่งน่าจะครอบคลุมได้ที่สุดแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เคลียร์ ทั้งสำรองทั้งชุดตัวจริงให้โล่งก่อนนะครับ แล้วก็จะมาใส่ตามตำแหน่งเลยนะครับ ก็ปีกขวาก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เมสซี่แน่นอน เมสซี่พอ boost แล้วเป็น102เลยนะครับ สูงมาก ขอไล่ไม่เรียงตาม ตำแหน่งนะครับ ขอ อันนี้โรนัลดินโญ่ก็101ครับ ถ้า boost 2ตัวก็100แล้วนะครับ ปีกซ้ายเป็นใครไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ ฟาติ ต้องฟาติเท่านั้นนะครับ101กองหน้า ในแดนหน้าเรานี่ก็3ตัว100แล้วนะครับ ส่วนหน้าเป้าเราไม่ต้องพูดถึง โอ้ต้องพูดถึงสิ เพราะเรามีทั้ง แรดฟอร์ดและเอ็มบัปเป้เลยนะครับ ก็ต้องเอ็มบัปเป้เอ้ยแรดฟอร์ดแน่นอนครับ ถือว่า stat 101นะครับ 4ตัว team strength ก็ 2,176 แล้วนะครับ สุดเกิน 4 ตัว100มาครับ มาต่อกันที่ กองกลางนะครับ กองกลางถ้าให้ดูตำแหน่งที่ดีที่สุด ผมว่าน่าจะต้องเป็นคิมมิดกับเบคแฮมนะครับ ไหนลองเมาส์ถ้าโยกมามันจะ เหลือ 90 นะครับ น้อย ก็ต้องเป็นเบคแฮมนะครับ เบคแฮมนี่ก็เป็น101นะครับ เอาละ 4 ตัว100แล้วนะครับ ส่วน ใครจะเป็นคู่หูเบคแฮมดี น่าจะต้องคิมมิดแล้วนะครับ ถ้าคิมมิดมัน 98 ถือว่าสูงอยู่ สูงมาก แล้วก็ แบ็กซ้ายก็ต้องอัลฟอนโซเท่านั้นแล้วนะครับ เพราะ สูงที่สุดในเกม และแบ็กขวาเราไม่ต้องพูดถึงนะครับ เทนอาโน ตัน 99 มั้ง ไม่อยากจะเชื่อ โคตรสุดเลย ทั้งหน้ายันหลัง ส่วนกองหลัง ถ้าจำไม่ผิดเรามีนักเตะ stat 97 อยู่นะครับ ถ้าจำไม่ผิด โหแบ็กซ้ายคนนี้ก็ เตโอก็97เหมือนกันนะครับ นี่ครับมิลิเตา ถ้าให้ชัวร์ๆก็ต้องคู่กับดีอาร์ตนะครับและ เนี่ยคิมเพมเบ้ก็ต้อง เป็นสำรองนะครับ จริงๆมีเดลิกด้วยนะครับแต่ผมว่าเดลิกมัน อาจจะเป็นแล้วแต่คนเล่นนะครับแต่ผมว่าเดลิกมันค่อนข้างที่จะ บอทควบคุมแล้วมันหน่อยครับก็เลย ขอไม่จับลงทีมนะครับ ส่วนเรามาเริ่มอ๋อยังสิเราขาดประตู ของผมก็ต้องเป็นสแตเกนเท่านั้นนะครับตัน95จริงๆมีคูตัวล่างที่ไม่ใช่ล่าง96แต่มันเป็นฟีเจอร์ แต่เสียดายครับก็อัพมาแล้ว ก็ไม่ค่อยชอบด้วยถ้าเป็น ประตูสายตัดบอลออกบอลแม่นๆก็ต้องสแตเกนเท่านั้นนะครับสำหรับผม นี่อยู่ไหนเนี่ยตาฝาดไปหมด นี่เจอแล้ว นี่นะครับก็หน้าตาทีม11ตัวจริงนะครับ ยังไม่รวมสำรองเอาสำรองมีคิมเพมเบ้ คือถ้าเราจัด ไม่สน ค่าพลังนะครับ เฮ้ยสนค่าพลังสิถ้าเราเน้นแค่ค่าพลังผมจะลองใส่ ดูนะครับถ้า เอาแค่ค่าพลังมากที่สุดมันจะเท่าไหร่ เมสซี่มีแล้ว บาสเทน เสียดายครับเลวานไม่มีร่าง99ถ้ามีนี่ คงจะ 5,000 กว่าเลยเนี่ย นี่โรมาริโอ 100นี่ก็101 5,150นะครับ ไหนผมลองถ้าเป็น ใครจะแทน จำได้ว่าเป๊ปน่าจะนี่นะครับ นี่อิเนสตาตัน98ใช่ไหม โอ้ค่าล้นเลยนะครับ ขนาดผมอัพ920แล้วยังล้นเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมไปอัพก่อน นี่นะครับหน้าตาทีมถ้า สำรองเราไม่สนว่าจะตำแหน่งไหนเพราะ อย่างสำรองนี่มีแต่กองหน้าเลยนะครับ ถือว่า สวยอยู่นะครับทีมนี้ต่อสู้ได้กับหลายทีมเลย แต่อย่างว่าถ้าสำรองเราถ้ากองหน้ากองหลังกองกลางตัวจริงเราเหนื่อยจริงๆครับตัวสำรองเราก็จะทดแทนกันไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า สมมุติถ้ากองหลังบาดเจ็บอย่างนี้เราแทนไม่ได้เลย อย่างนี้เดี๋ยวผมขอ สลับตามตำแหน่งนะครับขอเป็น กองหน้า2นะครับแล้วก็กองกลางสัก2คนกลางหรือปีกก็ได้นะครับ งั้นผมขอเป็นเมาส์นะครับเมสันเมาส์สเตอร์ลิง ถ้าเปลี่ยนสเตอร์ลิงเป็นโดน่าจะ เรตติ้งดีกว่านะครับ ที่เหลือมันก็97แล้วนะครับผมว่ามัน ก็ลองลงมาอยากได้วีเอล่าสักตัว เอาไว้คุมแดนกลาง วีเอล่า box to box ก็ต้องคู่ อิเนียสตาแล้วกันนะครับ แล้วก็ประตูสำรองสักคนเป็นโอลิเวอร์คานนะครับ ถ้าเน้นตามหลัก การจัดทีมก็มีให้ครบทุกตำแหน่งนะครับ เอ๊ะ รู้สึกว่าผมขาดกองหลังนะทำเป็นเล่น งั้นเป็น คัมเบลก็ได้นะครับคัมเบลแทน อิเนียสตาแล้วก็ประตูคนสุดท้ายเป็นโอลิเวอร์คานนะครับ ก็ ทีมก็จะเหลืออยู่ที่ 5,062 นะครับถ้าเรา เน้นตามหลักการจัดทีมนะครับก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาจัดทีมให้เดี๋ยวจะเอาลอง เอาทีมนี้ไปลงเล่นดูนะครับก็ ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกันด้วยนะครับใครที่ดูจาก TikTok ก็ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจใครที่ดูจาก YouTube ก็อย่าลืมกดซับกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ